อัลโหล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 
เอฮัลโหลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ
งงดิ งงไปหมดเลย อ่ะ เรามาเริ่มเลยดีกว่า วันเนี้ยพี่จะพูดก่อนว่าเจ็บปวดมาก พี่เนี่ยรีวิวไปเกือบหมดแล้วเว้ย แต่ว่ามันมีน้องคอมเมนต์ว่าพี่ลืมรีวิวไอ้กล่อง summer นี้หรือเปล่านะ ของ event pass ที่ tier 20 tier 40 แล้วก็ 60 นะ พี่บอกเลยว่ามันฟาร์มหนักมากเลยน้องรัก พี่เองก็ไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นซะด้วยนะช่วงเนี้ย และตอนนี้เพิ่ง 39 กว่าจะ 60 นานเกิน มีใครแบบฟาร์มจนตันแล้วลองคอมเมนต์อวดหน่อยดิ พี่แบบโอ้โห ถ้าไม่ทำภารกิจอะ EP แม่งแทบไม่ขึ้นเลยเว้ย ขึ้นน้อยมาก เอาเป็นว่าถ้าครบเมื่อไหร่นะก็จะมาทำคลิปรีวิวแล้วกันนะ พี่เองก็อยากได้ตัว Solar Flare TV Man เหมือนกัน อ่ะ เรามาที่คอนเทนต์ในวันนี้ดีกว่านะครับ คอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นตัวละครที่สาย spawner เนาะ ก็จริงๆเนี่ยเคยทำไปแล้วแต่ว่าพี่เห็นคอมเมนต์เยอะแหละว่าอยากให้ทำแบบไปไกลที่สุดของตัวเนี้ยใน ENDLESS เพราะมันดูโกงมากเลยนะ จริงๆก็แอบเป็นลูกรักพี่นะเนี่ย Seagull Cameraman cooldown มันเร็วเว้ยแล้วก็เลือด100,000ถือว่าเยอะมากเลย แต่ว่ามันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ จริงๆมีอีกหลายอันนะ มีวงล้อมีอะไรด้วยก็เดี๋ยวทยอยทำให้นะครับผม อันนี้คือหลาย map ไงช่วงนี้ Five Nights อีกอ่ะไหนจะเป็น Titan Tower Defense อีกเล่นหลาย map เกิน อ่ะ ต่อไปก็ซันต้า แล้วก็เอาตัวทำเงินเป็น Scientist TV เอ้ย Cameraman เพิ่มมาอีก 1 ตัวละกัน แล้วก็ DJ TV Man เนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้รับ buff cooldown หรือเปล่า เพราะว่า Engineer เนี่ยมันได้นะ รวมถึงหลาย ๆ ตัวตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ตามสัญญาเมื่อวานที่บอกว่าเดี๋ยวจะแจกตัว DJ Toilet นะครับ ก็มาแจกเลยดีกว่า วิธีการแจกเนี่ยพี่ก็จะทำการสุ่มแล้วกันเนาะเพราะคอมเมนต์กันมาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยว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 ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ชิบหายแล้วกดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็ตัว DJ Toilet พี่มีทั้งหมด 10 ตัวละครนะครับ ก็เดี๋ยวแจกไป 9 ตัวละครละกันเนาะ โดยพี่จะสุ่มจากคอมเมนต์ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งมันเยอะมากๆเลย คอมเมนต์กันเป็นร้อยแจกอยู่ 9 ตัว สู้ๆนะ ไป เราไปเริ่มแจกกันเลยดีกว่านะครับ โอเค คนสุดท้ายนะครับ โอ้โห นานอยู่เนี่ย สงสัยต้องเร่ง speed คลิปตอนทำ กว่าจะครบ 9 คนสักที พี่ขอเก็บไว้ตัวหนึ่งไว้ทำวงล้อตัว Toilet นะครับ เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีวงล้อตัว Toilet เนาะ แล้วก็มีตัว godly อีก 2 ตัวนะครับ ที่จะไปทำไกลที่สุดนะครับ ไป เราเสียเวลากันมามากแล้ว เราไปลง ENDLESS กันเลยดีกว่านะฮะสำหรับทีมนี้ แล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อีกนิดเดียวจะ 50,000ละ นิดเดียวจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ 46,000 แล้วป่ะ อ๋อแล้วก็ขอฝากร้านซื้อตัวละครที่การันตีปลอดภัย 100%ไว้ด้วยนะครับ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า 140,000 ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆ ให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ 39 บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น ตัวนกซีกู Seagull Cameraman เนี่ยใช้เงินในการลง 700 แปลว่าช่วงแรกพี่ก็ต้องวางซันต้าไปก่อน แล้วก็มาลุ้นตอน wave 3 wave 4ปะเนี่ย ก็เดี๋ยววางซันต้าไปก่อนนะครับ 3 ตัวแล้วก็ Scientist Cameraman อีก 2 ตัวนะครับ อันนี้ตัวที่ 3 ต้องวางเป๊ะๆนะ สวยๆเลย สวยๆเลย อันเนี้ยเกือบแล้ว อีกนิดนึง เกือบได้แท่งหนึ่งแล้ว อันนี้คือมีวงกลมซ้ายใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางตั้งวงกลมขวาชัดเจนเลย เป๊ะ <laughs> เป๊ะเลย เดี๋ยวขึ้น wave หน้าปุ๊บ ตรงนี้เลย ตรงนี้ อ่ะ โอเค ไหนดูภาพมุมสูงสิ ชัดเจนเลย ใช่เลย เอาเป็นว่า wave หน้านะครับ น่าจะได้วางตัว Seagull Cameraman ละ วางตรงไหนก็ได้ โอ้โห อย่างตึง อย่างตึง เลือด 30,000 ตัว Legend ที่โคตรโกง พี่ว่าตัวเนี้ยมันแบก Nightmare ได้วะ จริงนะ สัมผัสได้เลยว่ามันจะเป็นตัวละครที่แบก Nightmare ได้จริงๆอะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะไปได้สักกี่ wave เนาะสำหรับตัว Seagull Cameraman นะครับ ดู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 พี่แกไถ เอาดี เอาดี นกตัวเดียวอะไถยาว ไถยาว <laughs> ใช่มันโกงจริงนะเว้ย วางแค่ตัวเดียวอะไถสุดแถบ โอ้โห เกินไปมากๆเลย พี่ว่าพี่ได้เทคนิคในการปั๊ม rank ENDLESS อันใหม่แล้วแหละ วางตัวเนี้ยตัวเดียวเลยแล้วก็ AFK ไป คิดว่าน่าจะปั๊มได้ง่ายขึ้นมากอะมาถึงเวลาขึ้นเลเวล2เลเวล2กลายเป็น cooldown 10 วิเลือด 60,000 คิดดูนะ ตัวมันแค่เลเวล1เลเวลเดียวอะสามารถแบกซันต้าได้ชิวๆเลย โอ้โอ้เพิ่งเห็น นี่มันไม้แหละ ไม้ไม้ไม่ใช่ดุนไม่ใช่ดุน <laughs> แม่งช่องจะบินป่าวะ เท่ เท่เลย เท่มากๆ จริง ๆ เพิ่งสังเกตนะว่ามีนกมาเกาะไหล่ด้วย ดูทรงแล้วนะ พี่ว่า auto skip ได้ยัน wave 30 เลยไหมเนี่ย มันดูชิลมากเลยอะอ่ะ ก็เดี๋ยวทยอยอัพตัวฟาร์มเงินให้ตันก่อนละกันนะครับ คือวางแค่ตัวเดียวมันแบกได้ยาวๆเลยเว้ยดูดิ ดูมันไถ มันไถแบบชิวๆ โอ้โห เกินไปมากๆ นี่ขนาดลงแค่ตัวเดียวแล้วเนี่ย อัพขึ้นเลเวล3ก่อนหรืออัพซันต้าดี แต่อัพซันต้าก่อนน่าจะดีกว่าเนาะทำไมรู้สึกเล่นตัวนี้แล้วชอบแปลกๆวะ <laughs> ชนมาเลยลูกโบ๊ะเข้าไปทีนึง ตุบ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 เกินไปมากๆเลยไปก็เดี๋ยวขอทำการอัพตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับหลังจากที่ฟาร์มตัวทำเงินมาระดับหนึ่งนะครับ wave 18 ก็ขึ้นเลเวล3เรียบร้อยแล้วเลเวล3เนี่ยดีไซน์ตัวละครคือจะมีนกเนี่ยโผล่มาตรงไม้ข้างหน้านะครับนกเต็มไปหมดเลยใช่แล้วคนดูก็นกหยอกหยอกหยอกขอให้ชีวิตมีความรักมีความสุขไม่นกนะครับไม่นกนะอือฮึไปทีนี้ถึงเวลาที่เราจะทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับเราจะเลี้ยงนกกันนะฮะทุกคนจะนกไปด้วยกันใน wave ที่ 21 นะครับหลังจากที่วางมา 3 ตัวละครพี่ก็ตัดสินใจจะวาง DJ TV Man นะครับสำหรับ DJ TV Man เนี่ยมันจะไม่เพิ่ม damage ให้กับพวกสาย spawner เนาะแต่ว่าจะลด cooldown ให้นะครับก็จริงๆเนี่ยเริ่มมีตัวละครหลายตัวแล้วเนาะที่เป็น spawner สามารถรับ buff ได้นะครับแต่ก็ไม่ทุกตัวละครเนาะอย่างล่าสุดก็จะมีการปรับ Engineer ขึ้นมานะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้โดนก่อหน้าหลับยาวๆ <laughs> ตื่นลูกตื่นตื่นอ่ะขึ้นเลเวล5ไปเลยแล้วมาดูอู้ 3.75 โอ้โห เฮ้ยมันเร็วมากเลยนะ <laughs> 3.75 เลือด 100,000 นะคิดดูดิตึงจัดเลยอะถึงเวลาแล้วถึงเวลาอันนี้คือน่าจะไปได้ไกลมาก ไปแบบไกลๆเลยทีเนี้ยอาจจะเกิน 40-50 wave ก็ได้นะเนี่ย23 wave นี่ยังไม่หยุด auto skip เลยนะคือ auto มายาวๆเลยโหดกว่า Engineer จริงๆนะแบบโหดกว่าจริงๆเลยแต่ว่าก็ยังแพ้ Sheep Cogman นะครับอันนั้นอย่านับละกัน Sheep Cogman นะครับนอกจากที่มันจะเรียก Cog Spider ที่เลือดมหาศาลไม่พอนะเว้ยพี่แกก็ยังตีรอบตัวด้วยก็เลยโกงไปไม่นับละกันเนาะไปเดี๋ยวขอทำการวางรัวๆก่อนนะครับ ใน wave ที่ 30 เนี่ยพี่รู้สึกว่าเริ่มอันตรายแล้วเริ่มอาจจะหลุดเนาะเพราะงั้น wave นี้น่าจะทำการหยุด auto skip ก่อนละกันมันมีบอสตัว Flying Dual Basal Toilet ด้วย 670,000 ใช้ 7 ตัวเอาเลยเหล่านกทั้งหลาย <laughs> อย่างตึงเลยแต่พี่มองว่ามันมาไกลกว่า Engineer นะรู้สึกตอนเล่น Engineer ก็ไม่ได้ขนาดเนี้ยดูเลือดบอสโบ๊ะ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  <laughs> เอ้ยเป็นถึงบอสโดนพลังนกได้ไงเนี่ยโธ่พวกเราจะนก together นะฮะนกไปด้วยกัน <laughs> เฮ้ยชอบอ่ะชอบโอ้โห50 wave 50 wave แน่นอนน้องพี่มั่นใจ น้อง Cloud Toilet มันทะลุเมื่อกี้ยังการันตี50 wave ไม่ชิบหายแล้วอันนี้คือเขาเรียกว่าการยอมจำนนป่ะ เราต้องยอมแพ้ <laughs> อันนี้คือพี่แกก็เดินผ่านแบบชิลเลยอะคีบเขาให้สักทีนึงโอ้คนเราแบบนอกจากนกอะนกในตานี้ไม่พอ เคยสิ้นหวังกับชีวิตไหมแบบ เรารู้แต่เราไม่สามารถทำอะไรได้เว้ยอ่ะเป็นไงดูคลิปนี้มีคำคมแม่งเอ๋ยเหมือนกับมานั่งเฝ้าดูความไม่แพ้โดยที่ทำอะไรไม่ได้โอ้ ดูแม่งก่อเป็นตู้คีบเลยชิบหาย โคตรเศร้าอ่ะเศร้าจัดเลย แล้วคือก็ทำอะไร2ตัวนี้ไม่ได้นะครับข้างหลังนี่คือตายรัวๆนะแต่ว่า2ตัวนี้คือมันชนไม่ได้อ่ะไม่เว้ยเราจะไปให้ไกลที่สุดนะครับกด perk Emergency ถอยไปไปไกลสุดน้องไปไกลสุดตัวนี้น่าจะบ้านไม่แตกนะถ้าจำไม่ผิดจะ300ใช่ไหมเลือดจะเหลือ80เว้ยพี่จำได้เข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่แตกว่ะทำไปเพื่ออะไรวะทำไปเพื่ออะไรสุดท้ายก็เหลืออีก1ตัวอยู่ดีอะอย่างน้อยก็เราน่าจะเหลือเวลาพอที่จะแบบลงครบทุกตัวนะฮะเดี๋ยวไปขายตัวทำเงินก่อนละกัน ดูเลยบอสกิจยังยอมจำนนให้กับเหล่านกกานะฮะโอ้โห โอ้กิจยังทำอะไรไม่ได้คิดดูโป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 กิจโอ้กิจจะตายละอีกนิดเดียว4ตัว ยังไวโอ้โห แม่งเอ้ยแม่งทำไมไม่ชนวะตัวมันสูงไปงี้เหรอแล้วนกมันเตี้ยกว่างี้เหรอแต่จริงๆมันบินด้วยกันทั้งคู่เปล่าวะ <laughs> ทำไมกันนะมาขายตัวทำเงินเหลือซานต้าสุดท้ายละอ่ะ โอเค วางไป21ตัวนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็น DJ TV Man เนาะ ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะรู้ถึงความพ่ายแพ้ด้วยเอาเป็นว่ายอมจำนนดีกว่านะฮะทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีตัวที่แบบมันลอยอย่างเงี้ยได้นะพี่ว่าไปได้ไกลมากเลย แม่งเอ้ยเสียใจว่ะเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นไงก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับน่าจะเป็นวงล้อ toilet มั้งรู้สึกอยากทำนะวงล้อ toilet แต่ว่าตัวทำเงินอะตัว toilet ไม่มีตัวทำเงินไงก็เดี๋ยวขอเอาซานต้าไม่ก็วงล้อสุ่มตัวทำเงินมาละกันเนาะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย